หาก เอฟ ซี หากเพิ่นอยากลงลงมาแล้วมาแล้ว
เป็นหยังเป็นหยัง
เพิ่นเพิ่นลงมา
กระเดาพอดีแล้วน่ะเด้
เพิ่นค่อยลงลงเรื่อยๆเลยครับ
เออ เพิ่นจะไม่หา เอาตกลง เออตกลงอันนี้ เออได้อยู่ได้อยู่ แม่
เพิ่นอยากลงนะครับ เอฟ ซี นะครับ
ใช่กันเลย
โอ้ใหญ่พอสมควร เอฟ ซี นะ
เจ็ดสามเด้อทะเบียนรถ
ดีได้ครับ เลขนะครับไม่แม่ตะเคียนนะครับ ทะเบียนรถศูนย์ศูนย์เจ็ดสามนะครับอยู่อยู่หน้าประตูรถนะครับ ศูนย์ศูนย์เจ็ดสามนะครับทะเบียนรถขึ้นแม่ตะเคียนนะครับ
เลขไปแล้ว
ออกโลด แม่ครูวันนี้นะครับ แม่ตะเคียนเข้ามาตลอดทางนะครับ ชูเลขตลอดนะครับ
ถ้าบัดนี้ก็เชิญมาฮอด สถานที่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ เออรู้สึกว่าพี่น้องในใจเอาสุผู้สุคนเออซอยกันดี นะครับของคำของก็ ขอขอบคุณขอบคุณ พี่น้อง ชาววัดพระข้าว ที่ใส่พละกำลังเอาย่าแม่ตะเคียนในลงจากรถ
มาถึงที่เรียบร้อยแล้วเอฟซี นะครับก็
นะครับเนาะ
มาแบบความปลอดภัยแล้ว
ก็รู้สึกว่าปลอดภัยทุกสิ่งอย่าง เออเพิ่นก็ เฮาเฮ็ดถูกต้องแล้วมาจากลำแม่น้ำมูล ทุกอย่างทุกสิ่งที่เอาไปก็ ไปกราบไปไหว้ไปเสียนเพิ่นก็คือถูกต้องเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง เออเป็นต้นว่าขวมแม่น้ำมูลแล้วก็ทุกสิ่งอย่าง เออได้ไป
ว่าใครจะได้โชคลาภในงวดที่หนึ่งสิบหกสิงหาคม
ถึงฟังทั้งนั้นเนาะครับ อืมใส่เรือมา
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดใน เอฟ ซี นะวันนี้ดันเชิญแม่ตะเคียนมาถึง
เชิญ มีย่าแม่
ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แม่ครูเอวเพิ่นก็
ก็พร้อมที่จะ
พร้อมด้วยผม
ให้โชคลาภนะบ้านปะขาวนะครับ
ได้เฮ็ด พิธีกรรมทุกสิ่งอย่าง
บ้านปะขาวอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
เป็นข้าวหวานเป็นกล้วยอ้อยซอยปีก็เฮ็ดกราบไหว้เพิ่น ถูกต้อง ทุกสิ่งอย่างพร้อมด้วยย่าพ่อหลวงอุดม เพิ่นที่เป่า อยู่ที่ในแม่ลำน้ำมูลนั่นล่ะ อยู่ในลำน้ำมูลนี่มี เจ้าที่เจ้าคุ้มมีเจ้าของรักสมรักษาอยู่ใน แม่น้ำคงคา ก็ต้อง บอกกล่าว เราจิตเพิ่นสักก่อน ก่อนสิไปสิมาเด้อครับเด้อ เออบัดนี้เฮาฮู้แต่ก่อนเฮาบ่ฮู้เออได้ขอขมาแล้ว เออมื้อนี้ก็ แม่ครูเอวเนาะครับเด้อมื้อนี้เพิ่นฟันธงเพิ่นบอกหนึ่งสี่สอง เอ่อมาด้วยสิบห้า เอ่ออาจารย์
หนึ่งสี่สองเจ็ดสี่สองกับสิบห้ากับหนึ่งเก้านะครับ
พร้อมด้วย อาจารย์วีรพลเนี่ยเพิ่นก็ให้ตัวเดียวมานี่คือหนึ่งเก้า นะครับเด้อหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งนะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับในระยะสามตัวนี้ที่ได้มาจาก ลำแม่น้ำมูลนะครับ ได้เชิญแม่ ตะเคียนเพิ่นขึ้นมานี่ละครับ
ชาวบ้านก็ซอยกันดี เอฟ ซี นะครับเนาะ
สิบห้าครับ สิบเก้าครับ
เลขก็สิบห้ากับสิบเก้า
ตัวก้อนนี่ก็คือหนึ่งสี่สองนี่ก็คือ
หนึ่งสี่สองเจ็ดสี่สองหนึ่ง
วังสองสามมือที่ผ่านมานะครับเนาะ
หนึ่งสี่สองเจ็ดสี่สอง เอฟซี
เออหนึ่งสี่สองแล้วก็หนึ่งห้า
นะครับ
หนึ่งเก้า
คนมันปลูก
นะครับนี่ครับเห็นจะจะสุขุทุกคนนะครับเด้อ เออสีแน่นอนสิบสาม
นี่เลขถูกของเขาให้เขียนแบบนี้เลี้ยงลงไปสิให้เขียนเนี่ยให้ก็เลขถูก
มือนี้เอาแม่ตะเคียนขึ้นกับเมื่อวันที่สิบสาม
เขียนใส่นี่
ตรงกันเป๊ะนะครับเนาะเออต้องจับ
ให้เจ้าเป็นคนเขียน
ขอให้โชคให้ลาภขอให้มานให้ร่ำให้รวย เออนะครับให้สมกับมานั่งเฝ้านั่ง อยู่นี่อยู่ฝั่งโน้นนี่รู้สึกว่าพ่อ
ย่าให้
พ่อแม่พี่น้องใจเอาอีหลี นะครับรู้สึกว่าเพิ่นใจเอาอีหลีตอนนี้ก็จะได้เคลื่อนย้ายแม่ตะเคียนไปเข้าสู่สถานเออนะครับซอยกัน
ย่าให้
หรือว่าสิกิ่งไปคือสิค่อย ตูดไปก็ ใช้วิธีเอาเด้อครับเด้อพี่น้องก็ได้ใช้ วิธีหาวิธีทางเอา เสียไปไว้หม่องใด มันเหมาะสมก็เอาไปนะครับ ซอยกัน พี่น้องเขาก็มาบริบัติพัดถากเอา มากราบมาไหว้ด้วยน้ำอบน้ำหอม รู้สึกว่าสิซอยกันดีนะครับพี่น้องวัดพระเก้าของเขานะครับซอยกันดี เออกะใส่พละกำลัง เออเฮ็ดอันใดขอให้ได้สิ่งนั้นสม ดังมโนนกเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนก็ได้
ย่านี่ ย่าตะเคียนนะครับกับแม่ตะเคียนนะครับเด้อเขียนแม่ตะเคียนด้วย
เออหรือว่าผู้มายืนส้มอยู่นี่ก็ให้ได้โชคให้ลาภนำกัน อ่างวดสิมา สามตัว
ตะเคียนดิ เออตะเคียนบ่
อันนี้ย่าให้ตอน ย้ายมาวัด
ค่ะเอาเว้าเว้าเว้าให้ชัดเจน
อ่ะ
เว้าให้ครบ
ตอนห้าศูนย์หนึ่งเนี่ย
ตอนย้ายมาวัด
ห้าศูนย์หนึ่งอธิบายหน่อยสิ
ตอนย้ายมาวัดตอนอยู่บนรถเด้อ
เลขอะไรคะ
เลขห้าศูนย์หนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง
จ้า
อันนี้ย้ายมาวัดให้ชุดนี้
ย้าย ย้ายมาวัดให้ชุดนี้ค่ะ
ค่ะ
จับครับจับยกให้นะครับจับยก นะ
อ่ะ
จับยกเลยเออนั่นแหละหันไปนะคุณเจ้าหันหลังไปคุณ ไอ้คนจะได้เห็นไอ้แม่ตะเคียนนั้น
อืม
โอเค
จ้ะ
โอเคเอานะครับทุกท่านไม่นำไปพิเคราะห์พิจารณาหยิบจับกับสลากกินแบ่งเท่านั้นนะครับ
เฮงๆปังๆรวยๆเด้อสาธุจ้ะ สาธุ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามได้รับชมตัวเลขเราก็ได้แล้วนะครับขอให้ทุกคน เฮงๆรวยๆปังๆเลยนะครับสำหรับเดี๋ยวจะตามให้ทุกงวดนะครับที่ เรือโบราณให้โชคนะครับวัดป่าขาวนะครับ อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสาธุสาธุครับผมมาถึงที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอให้รวยๆทุกท่านนะครับ